Apple WWDC ปีนี้มีอะไร
Apple Vision Pro จะน่าจับตามองขนาดไหน
และ Apple M2 Ultra มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง ไปรับชมพร้อมกันครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ TechForward อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเดือนที่ผ่านมาเมื่อต้นเดือนนะครับ ก็มีงานใหญ่ของวงการ ไอ ที อีกงานหนึ่งนะครับ ก็คืองาน WWDC ของ Apple นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นงาน Developer นะครับ เป็นงานสำหรับนักพัฒนานะครับ Apple เองเนี่ยก็เปิดตัว technology นะครับ ที่จะแสดงให้เห็นว่านักพัฒนาจะเห็นอะไรในยุคต่อไปบ้างนะครับ วันนี้ผมวสันต์วิรุณไพศาลนะครับ Chief Technology Officer mfec นะครับ ก็มาชวนคุณมิกและคุณเติ้งนะครับ มาคุยกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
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 ผมว่าตัวที่เป็นแนวคิดของ เอ อาร์ ใช่ป่ะ
อือฮึ
อ่า
ใช่
ใครเคยเล่นพวก เอ อาร์ วี อาร์ บ้างครับ
ผมผมเคยเล่น วี อาร์ เป็นตัว Oculus Pro อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับ ก็ดีนะครับ แต่ว่ายังเล่นแล้วค่อนข้างมึนเหมือนกัน ไม่รู้ว่าตัว Vision Pro จะเป็นยังไงบ้าง
อืม
ผมเคยไปของซัมซุงนะครับที่เกาหลีเขาก็จะมีแลบให้เล่นอะนะครับผมชอบตรงที่เขามีมีเก้าอี้ที่สามารถขยับไปมาด้วยก็คือเหมือนกับว่าสิ่งที่มากระทบประสาทสัมผัสเราอะครับนอกจากภาพแล้วที่เขาทำได้ได้ได้กว้างขวางขึ้นนะนะเพราะเขามาครอบตาเราหมดเลยนะครับมันมีทั้งการขยับตัวแล้วก็เสียงด้วยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ที่ตัว Apple เนี่ยเพิ่มเพิ่มมาให้ด้วยมีมีทั้งภาพแล้วก็เสียงอะนะครับที่ที่เขาใส่มาให้
ผมว่าแนวคิดของ เอ อาร์ วี อาร์ ทั้งหมดเนี่ยครับ มันมีมานานมากแล้วในวงการคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยนะสิบกว่าขวบเนี่ยสักยี่สิบสามสิบปีก่อนเนี่ยตามห้างเนี่ยครับ ถ้าเราไปดูภาพเก่าๆในห้างเนี่ยจะมีตู้เกม วี อาร์
อ่า
เป็นร้อยนะสมัยนั้นนะแล้ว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 ก็เล่นเกมได้สิบนาทีอย่างเงี้ยครับ
จริงจริง
โดยที่ภาพสามมิติก็จะเป็นกล่องๆมากๆ แต่ก็เป็นภาพสามมิติอยู่ คิดว่าอย่างตอนนี้เนี่ยสามสิบปีมันก็ผ่านไปเยอะผ่านไปนานมากแล้ว Apple Vision Pro เนี่ยคิดว่ามันจะถึงจุดที่คนจำนวนมากมีในบ้านหรือยัง อืม คิดว่าไงบ้างครับ
คิดว่าจริงๆแล้วมันยังเป็นคล้ายๆเป็นสิ่งที่อาจจะไม่จำเป็นต้องมีแต่มีแล้วอาจจะดีขึ้น แต่ว่าด้วยราคาที่เปิดมาเนี่ยก็ถือว่าสูงพอสมควรก็
อ่า อืม
ถ้าไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินมากเนี่ยก็อาจจะมีก็ได้นะก็มีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถ้ามุมผมอะครับผมมองว่ามันเป็นการเปลี่ยนคือ Apple เขาเคลมว่าเหมือนเขา invent การสร้างคอมพิวเตอร์ขึ้นมาที่ Apple เคลมว่าเขามีคอมพิวเตอร์ที่แบบว่ามีมีหน้าจอมีคีย์บอร์ดอะครับแล้วเนี่ยเป็นอีก evolution หนึ่งแต่ผมมองว่ามันเป็นเหมือนการ shift จากที่เรามองจอคอมจอมองจอมือถืออะครับระยะเนี้ยมาอยู่ระยะนี้แทน
งั้นตัวผมเองเนี่ยจะค่อนข้างเชื่อว่าพวกแว่นพวกนี้เนี่ยโอเคล่ะ technology มันดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะใช้มันมากขึ้น หลายคนมีมากขึ้นราคาดีขึ้นแม้แอป Vision Pro เนี่ยคนจะโวยวายว่าแบบโอ้แพงจังเป็นแสนเลยแต่จริงๆแล้วมันถูกลงมากแล้ว
อืม
ด้วยคุณภาพด้วย performance นี้นะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่ามันจะจำกัดอยู่คนกลุ่มหนึ่ง เพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ยเมา
อ่า
ครับ
เออใช่ไหม
ใช่ครับ
คือ
motion sickness
ใช่ไหมคือ
ครับ
คือโอเคสเปคเราพอบอกได้ว่า latency เนี่ยถ้า latency ภาพมันเยอะเนี่ยมันจะเมาง่ายขึ้น คนจะเมาง่ายขึ้นมาก แต่ต่อให้ดียังไงเนี่ย มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เหมือนคล้ายๆคนเมารถอ่ะ
อ่า
เออ
เท่าที่เคยลองเล่นเนี่ย จริงๆประสบการณ์ก็คือว่ามันจะมีเรื่องความร้อนกับน้ำหนักซึ่งช่วยให้เมาได้เยอะขึ้นด้วย
อืม อืม
คือยิ่งพอจอมันร้อนแล้วเนี่ยคือตัวหน้าจอที่ฉายภาพเข้าจอตาเราเนี่ยมันร้อนแล้วเนี่ยแล้วพอเล่นนานๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้แบบว่าตาเราล้าแล้วก็เราก็จะมึนเร็วขึ้นกว่าปกติด้วย
กับน้ำหนักด้วยน้ำหนักคือเวลาเราเอียงหัวเนี่ยมันจะหน่วงๆหน่อยนึงแล้วมันจะลากหัวเราเราเราก้มลงไปนะ
ใช่ ใช่ ใช่
อันนี้รวมเรื่องแบตเตอรี่ด้วยไหมครับไหนๆพูดเรื่องนี้แล้ว
ซึ่งซึ่งเป็นซึ่งเป็นแนวคิดหนึ่งว่าแบตเตอรี่เนี่ย Apple ก็ลักไก่ด้วยการบอกว่าแยกแบตเลย
ใช่แบบมีสายอันอันนี้อันนี้อันนี้ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ
<laughs> แยกแบตเป็นสาย
ก็คือจำจำเป็นต้องต้องต้องเสียบ
เออ
ต้องเสียบใช่ครับ
ต้องเสียบแบต
ใช่
แต่ประเด็นคนใส่แว่นเนี่ยเป็นประเด็นหนึ่งที่ตัว Vision Pro เนี่ยต่างจากคนอื่น
ครับ
ก็คือเขาไม่พยายามที่จะให้คนใส่แว่นใช้ได้เลยคือโดยโดยการ
อ๋อเขาไม่ได้เขาไม่ได้ช่วยปรับค่าสายตา
ใช่แต่ว่าการที่ถ้าคุณมีสายตาค่าสายตาไม่ตรงเนี่ยคุณต้องตัดซื้อเลนส์ติดเข้าไปกับตัวแว่นเลยคุณไม่สามารถใส่แว่นระหว่างใช้งานได้ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยเป็นฟีเจอร์ของแว่นหลายตัวที่ว่าใส่แว่นแล้วก็ยังพอจะใส่แว่น
อ่าครับ
วี อาร์ ครอบไปได้อยู่
ครับ
อืม
อืม
ที่เราหมุนโฟกัสได้นะครับแบบนั้น
อืมครับมีหมุนโฟกัสได้หรือว่าหลายยี่ห้อเนี่ยก็จะมีพื้นที่ space ข้างในพอที่จะใส่แว่นแล้วแล้วก็ครอบไปอีกชั้นอีกชั้นหนึ่งได้อันนี้ก็คือแบบว่าไม่ได้ก็คือคุณต้องใช้เลนส์ของเขาเพื่อที่คุณจะใช้งานได้
ครับ อีกจุดหนึ่งที่ที่อยากทราบก็คือว่าตัวที่เขาเคลมว่าเขาเป็นเป็น เอ อาร์ ครับก็คือเขามองเห็นสภาพแวดล้อมทั่วๆไปอ่ะแล้วก็
อืม
blend เข้ามาได้นะครับจริงๆแล้วมันจำเป็นไหมว่าเราต้อง blend เข้าด้วยกันว่าเช่นเช่นเรามีคนอยู่เนี้ยเราก็ blend อันนี้เข้าไปอะครับมันจริงๆมีความจำเป็นไหม
จริงแล้วเป็นฟีเจอร์ผมมองว่าฟีเจอร์สำคัญมากนะเพราะว่าอย่างข้อจำกัดหนึ่งเนี่ยในการเล่น วี อาร์ Virtual Reality ที่เราหายไปเลยเนี่ย
ครับ
ข้อจำกัดหนึ่งก็คือหลายครั้งเนี่ยเราไม่รู้ตัวว่าเราเล่นเกมเต้นอย่างเงี้ยแล้วแบบมือไปฟาดเอาทีวีตกแตกอ่า
อ่า ใช่
ครับ
ไอยอันนี้ประสบการณ์ตรงนะก็คือว่าผมเล่นเกมใช่ไหมฮะแล้วเสร็จแล้วพอเป็น วี อาร์ แล้วเนี่ยเราต้องเตรียมที่ไว้กว้างประมาณหนึ่งเลยเพื่อเวลาเราขยับขาหรือขยับมืออะไรแบบเนี้ยไม่ไปตีกับคนอื่นแล้วอันหนึ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่าสมมติเราอ่าสลับจากแอปเกมไปแบบดูหนังอะไรเงี้ยพอดูหนังเราอยากไปนั่งบนเก้าอี้อะไรแบบเนี้ยมันต้องถอดแว่นก่อนเพราะว่าต้องเดินไปที่เก้าอี้แล้วก็ครอบแว่นใหม่อะไรแบบซึ่งถ้ามันสามารถเห็นข้างนอกได้มันก็จะ
อ่า อ่า อ่า
seamless เลยอะไรแบบ
เราก็ seamless เลยก็คือเดินนั่งเดินไปนั่งเก้าอี้ได้เลย
ใช่ ใช่
ครับอีกฟีเจอร์หนึ่งเหมือนเขาบอกว่าคนที่คุยกับเราอะครับอ่าสมมติเพื่อนเดินเข้ามาเงี้ยเขาเห็นด้วยว่าเราเห็นเห็นเห็นตาเราด้วยอันนี้ทำไปเพื่ออะไรอะครับแบบว่า
อ่า อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ผมว่าประหลาดที่สุดเลยคืออย่างแนวคิดแนวคิดที่บอกว่าเป็นกล้องแล้วคนมองไปเห็นห้องข้างนอกเนี่ย
อืม
มีมีคนเสนอมาก่อนนะอันนี้สักพักหนึ่งแล้วแต่แนวคิดที่บอกว่าถ้าคุณมองข้างนอกอยู่
ฮะ อืม
จอจอบนหน้าแว่นซึ่งเป็นจอนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระจกใสนะเป็นจอจริงๆเนี่ยจะแสดงสายตาเราไปด้วย
ครับ
อ่าอันนี้น่าสนใจนะเพราะว่ามันจะมีปุ่ม
อ๋อ
Immersive ที่ปรับว่าอยากจะเป็นโลกจริงกับ
ครับ
อ่ กราฟิกแค่ไหนใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วถ้าเราหมุนจนปิดไปหมดเลยเนี่ยข้างหน้าก็จะไม่เห็นตาเราด้วยเหมือนกันก็จะเป็นกราฟิก
อ๋อ
อ่า
แทน
คล้ายๆเราปรับ transparency ได้งั้นป่ะครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้น
จริงๆต้องมองอย่างนี้ครับมองว่าแว่นแว่นพวกอุปกรณ์ที่เป็นแว่นเนี่ยอย่าง Google Glass อะไรเงี้ยครับ
ครับ
เวลาที่โหมดที่มันเปิดกล้องอยู่เนี่ยมักจะมีสัญญาณบางอย่าง ว่านี่คือการเปิดกล้องเนี่ยคล้ายๆกล้องนักข่าวครับที่มีไฟแดงอยู่ว่า recording
อืม
ใช่ป่ะก็คือเป็นการ privacy เป็นเป็นความเป็นส่วนตัวของคนหน้ากล้องด้วย
ใช่
ครับ
ว่าตอนนี้กำลังโดนบันทึกภาพอยู่
ครับ
ซึ่งคนอื่นก็ใช้ แอล อี ดี ตัวเดียวอะว่าตอนนี้กำลังถ่ายภาพ
อืม อืม
Apple เนี่ยก็คือไปไกลมาก คือพอมีเรากำลังมองคนข้างหน้าอยู่เนี่ยก็คือแทนที่จะเป็น แอล อี ดี ว่าเขากำลังมองอยู่นะ
ครับ
ซึ่งมันง่ายมากราคาถูกกว่านี้เยอะ
อืมอืม
Apple ก็ไปไปไกลมากว่าเราต้องเป็นตาเลย
ใช่
ซึ่งมันเป็น technology ตัวหนึ่งด้วยว่าตอนที่ register เข้ากับตัวแว่นเนี่ยครับจังหวะนาทีแรกเลยเนี่ยเราต้องสแกนหน้าสามมิติเราก่อน
อ่าตัว
อืม
อ่าครับ
ก็เป็น technology ตัวหนึ่งที่ฝังมากับแว่นตัวนี้เลยว่ามันทำโมเดลสามมิติเราสมจริงได้จริงๆเลย คือไม่ใช่แค่ด้วยดวงตาอย่างเดียว
เขาส ครับเขาสแกนหน้าเพื่ออะไรบ้างนะครับ
สแกนหน้าเพราะว่าฟีเจอร์หนึ่งที่เขาโชว์ก็คือฟีเจอร์ของการประชุม
อ่าครับ
อ่าประชุมออนไลน์ใช่ป่ะใช่ไหมประชุมซูมพอประชุมซูมปุ๊บคนฝั่งตรงข้ามเนี่ยมองมองจากเว็บแคมเนี่ยเราก็เห็นแบบเว็บแคมเราก็เห็นหน้าใช่
ครับ ครับเห็นเห็นหน้าเต็มเต็ม
ครับครับคำถามคือคนที่ประชุมกับเราเขาเห็นเราเป็นยังไงเราซึ่งใส่แว่นอยู่
อ่า
ครับ
อ่า
เป็นการแก้ข้อจำกัด
ใช่คำตอบก็คือคำตอบ Apple ก็คือบอกว่าอ๋อเห็นเหมือนนั่งเว็บแคมแล้วเราไม่ใส่แว่น
อืม
ครับ
โดยที่ Apple โกหกด้วยการบอกว่าเขาสร้างโมเดลสามมิติ
อ่า
ปลอมของเรา
อืม
ขึ้นมาแล้วไปโชว์คนอื่น คือภาพที่คนอื่นมองเห็นเราเนี่ยไม่ใช่ภาพเราจริงๆ
ครับ
เออแต่ว่าเป็นภาพที่ Apple พยายามถ่ายหน้าถ่ายตาของเรา
ครับ
ถ่ายปากว่าเราทำปากเบ้ทำตาเขอะไรเงี้ยครับ แล้วก็แล้วโปรเจกต์นั้นเป็นภาพสามมิติไปให้คนอื่นไม่เห็นอีกทีหนึ่ง
สิ่งที่เรา interact กับแว่นได้นอกจากนอกจากดวงตาแล้วเนี่ยยังมีมือด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้มือที่เรา use case เราน่าจะมีอะไรน่าสนใจที่ทำได้บ้างครับ
ผมเข้าใจว่าก็เป็น control ทั่วไปพวกคลิกเปิดปิดชี้อะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ใช่แต่ว่าเขา simplify ด้วยการแบบว่าใช้จีบเอา
อ่า
จีบแล้วก็ลาก
ใช้จีบแล้วลากได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะ
จริงๆแล้วนอกจากจีบลากเนี่ยเป็นการคลิกเนี่ยอีกจุดหนึ่งเนี่ยระบบ pointer ของเขาเนี่ยใช้สายตา
อ่าครับ
อืมอ่า
อืมครับ
สายตาว่าเรากำลังมองตัวไหนอยู่
ซึ่งมันทำให้เป็นแว่นที่เซ็นเซอร์เยอะมาก
อ่า
คือปกติแล้วแว่น วี อาร์ เนี่ยเวลาจะพูดถึงเนี่ยก็คือมีจอสองจอความละเอียดสูงมากๆใช่ป่ะกับเซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเซ็นเซอร์การเคลื่อนไหว accelerometer ไอ เอ็ม ยู นั่นแหละ เพราะว่า พวกนี้ก็คือเราเราเอียงหัวต้องเอียงด้วยเวลาก้มหน้าก้มเดินหน้าเดินหลัง อืมแต่ปรากฏว่า Apple เนี่ยไปไกลถึงว่าเป็นเป็นกล้องเต็มไปหมดเลยอ่ะ
อืม
เออเป็นแว่นที่จริงๆแล้วกล้องเยอะมากเออกลายเป็นจอเป็นส่วนน้อยไป
ครับ
ช่วงนี้มันก็จะมี Product ที่ออกก่อนมา Apple Vision Pro นิดนึงก็คือว่าอ่าชื่อ
อืม
Nreal Air มันจะเป็นจอเป็นเป็น
อืม
เอ อาร์ ก็คือเป็นคล้ายๆแว่นเลยเป็นเหมือนแว่นกันแดด
อืม
แล้วก็เสียบกับ ยู เอส บี ซี ใดๆ อะไรแบบนี้ครับ
ครับ
ฟีเจอร์มันมีแค่ก็คือทำให้สิ่งที่เสียบกลายเป็นจอใหญ่อ่าก็เลยจะชวนคุยว่าแบบเอ๊ะจริงๆแล้ว เอ อาร์ เราอาจจะต้องการแค่นี้หรือเปล่า หรือว่าเรายังต้องการแบบ Apple Vision Pro อยู่อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้ว use case เนี้ยเป็น use case ที่ผมชัดเห็นชัดที่สุด ก็คือ คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในเมืองมากขึ้นที่จะห้องเล็กห้องคอนโดเล็กลงเรื่อยๆ
อ่า
แล้วคนกลุ่มที่น่าจะใช้เนี่ยก็คือคนที่อยากได้ทีวีร้อยนิ้ว
อืม
แต่บ้านติดทีวีร้อยนิ้วไม่ได้
อ่าฮะ
อ่าอันนี้อันนี้ชัดเจนมากว่าคุณคุณสามารถมีโซฟาตัวเดียวแล้วคุณนั่งดูทีวีร้อยนิ้วแล้วคุณเหมือนยืดห้องออกไปแล้วเห็นทีวีร้อยนิ้วได้
ครับ
เป็นเรื่องข้อจำกัดของพื้นที่
ใช่
แต่ไม่ใช่ข้อจำกัดเรื่องงบประมาณ
ของ
ถูกไหมครับ
อ่าแต่ว่าถ้าแสนเดียวเนี่ยบ้านคอนโดใหญ่ขึ้นตารางเมตรนึง
อ่าเราพกพกไปกับเราไปด้วย
ก็เกินแสนแล้วใช่ป่ะเออแล้วจะอย่างนั้นเลยเราเราแบบว่าเราซื้อสองอันดูกับแฟนเนี่ยยังยังอาจจะ
ครับ
ยังถูกกว่า
คุ้มกว่าซื้อคอนโดใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยอืมก็เป็นเป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าใช้ได้ครับ
อืมอืม อืม
ขอเสริมเรื่องตัว privacy หน่อยหนึ่งครับตอนเราใช้แว่นเนี่ยเขาจะทราบใช่ไหมว่าเรามองจุดไหนเหมือนตอนเราเข้าเว็บไซต์อะครับเขาจะเก็บประวัติเราใช่ไหมว่าเราเข้าเว็บนี้บ่อยแล้วก็โฆษณา
อืม อ่า
อืม
ใช่ไหมครับทีเนี้ยเขากังวลเรื่อง privacy คือถ้าเราเข้าเว็บเนี่ยเขาอาจจะรู้ได้แต่ถ้าเรามองจุดไหนในเว็บอะครับ
อืม
Apple เขาเคลมว่าเขาจะเก็บเป็น privacy ให้เรา
อ่าเพราะว่าอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วฝั่ง
อืม
พี ซี เนี่ยมันมีปัญหาก็คือตัวเว็บเนี่ยเวลาที่เราเมาส์เลื่อนบนเบราว์เซอร์เนี่ยเว็บเนี่ยสามารถเก็บตำแหน่ง pointer ได้
ครับคือ
ใช่
อ่า
เก็บละเอียดเลย
ใช่ใช่ใช่คือเราสามารถเขียน
ครับ
JavaScript เพื่อเก็บตำแหน่ง pointer ได้แม้จะไม่คลิกแม้แม้จะไม่คลิกอะไรเลยก็ตาม
ครับ จะได้ทราบว่าเราสนใจเรื่องไหน
เป็นเป็น architecture ซึ่งซึ่งมันก็เป็นเมาส์ pointer ใช่ป่ะมันไม่ได้ระบุถึงสายตาที่มองอยู่จริง
ครับ
คือเราเลื่อนเมาส์ไปทิ้งมุมมุมซ้ายล่างแล้วเรามาอ่านด้านบนอ่านบทความอยู่เขาไม่สามารถเก็บตำแหน่งนี้ได้มันสายตา
เป็น ใช่เป็นเป็น service ที่พวก Hotjar อะไรแบบเนี้ยครับเป็นเป็นตระกูลเอาไว้
ครับ
track พวกว่า ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เลย
อ่าแต่ว่าพอเป็นสายตาพอ Apple บอกว่าเขาใช้สายตาแทนเมาส์
อืม
แทนเมาส์ pointer เนี่ยมันจะน่ากลัวทันทีเพราะว่ากลายว่าถ้าเขาปล่อยให้เว็บไซต์เนี่ยสามารถ
อืม
track pointer ได้ตลอดเวลาเนี่ย มันจะน่ากลัวมากอืมงาน WWDC ครั้งนี้เนี่ยเป็น remark อันนึงว่าเขาเปิดตัว Mac Pro
อืม
อ่า
อ่า
Mac Pro ซึ่งเป็นสินค้าตัวสุดท้ายแล้วที่ยังเป็น Intel มาตลอด คือถ้าเดือนที่แล้วเนี่ยใครยังซื้อ Mac Pro เนี่ยจะได้เป็น Intel Xeon
อืม
อยู่ใช่ไหมครับ ก็เป็นการจบรอบในการ transition ของ Apple แล้วที่บอกว่าอยาก transition ออกจาก Intel มาสู่
ครับ
Apple Silicon เองสักทีหนึ่ง
ครบ Product Line
อืม
ครับ ก็ Apple เนี่ยถือเป็นบริษัทที่เปลี่ยนโหดมาก คือเขาอยู่กับ Intel มาสักสิบกว่าปี แต่ว่าถ้าถ้าใครจำได้เนี่ยในแง่ของอายุบริษัทเนี่ยเขาย้ายชิปมาหลายรอบ
อืม
เขาก่อนหน้านี้เขาอยู่ Power พี ซี มาก่อน
ใช่
นะครับ
จริงๆตอนนั้นตอนที่เปลี่ยนจาก Power พี ซี มาเป็น Intel นี่ก็ข่าวใหญ่เหมือนกันนะ
อ่าใช่ครับก็แบบโอ้โหแบบนี่มันยิ่งใหญ่มาก
อ่า
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตลาดมันต่างไป
อืม
Apple เนี่ยเป็นตลาดส่วนน้อยในโลก พี ซี
ครับ
พอเป็นตลาดส่วนน้อยปุ๊บ แล้ว Power พี ซี เนี่ย volume ไม่พอเนี่ยเขาพัฒนาแข่งกับ เอ็กซ์ แปดสิบหก ไม่ได้ เอ็กซ์แปดสิบหก
อ่าครับ
ตลาดมันใหญ่กว่ามากแล้ว Intel ก็ Intel เอ เอ็ม ดี ก็แข่งกัน เพราะฉะนั้นแล้วด้วยด้วยขนาดตลาดที่ใหญ่เนี่ยเขาก็พัฒนาชิปได้เร็วมาก Power พี ซี ตอนนั้นก็แข่งไม่ทัน แต่ตอนนี้รอบนี้เนี่ยกลายเป็นว่า volume ของ Apple อย่างเดียวเนี่ยเพราะว่าแซง พี ซี
หลายๆเจ้ารวมๆกันด้วย
ในหลายๆเจ้าด้วยกัน
ครับ
และ Apple ก็ค่อนข้างเก่งมากที่ใช้ ใช้ชิป common กัน
ใช่ อันนี้อันนี้ต้องชมเลยแบบว่าอย่าง เอ็ม ทู นี่ก็คือไปได้จนถึง Apple Vision Pro เลยนะ
อ่า ครับคือชิปตัวเดียวเนี่ยจากรุ่นท็อปในวันนี้เนี่ยมันจะอยู่ยาวมาก
อืม
มันจะไหลจนกลายเป็นรุ่นต่ำสุดเนี่ย
อ่า
ในอีก สาม สี่ ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยแล้วก็อยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆแบบว่าเขาไม่ทิ้งดีไซน์ไปเรื่อยๆจริงๆ อันนี้เป็นเรื่องที่ Apple เขาเก่งมาก แต่ว่าอันนึงก็คือนี่เป็นการ remark ว่า Apple สามารถ transition ecosystem ขนาดใหญ่ ไม่นับมือถือนะ มือถือเนี่ยอยู่กับ ARM มาก่อนนานแล้วอันนี้เราไม่เราไม่นับ แต่ว่า พี ซี อย่างเงี้ยครับ developer เนี่ยครับที่เคยอยู่กับ เอ็กซ์ แปดสิบหก มานานมาก และ เอ็กซ์ แปดสิบหก กลายเป็นเงื่อนไขสำคัญในการพัฒนาแอปใช่ป่ะ
อ่า
ตอนนี้เขาดึงทุกคนเนี่ยให้มาอยู่กับ ARM ซึ่งเขาเรียกเขาไม่ยอมเรียก ARM นะเขาเรียก Apple Silicon ตลอดเวลา
อ่าครับ
นะ
ต้องมีคำว่า Apple อยู่
ได้สำเร็จอืมในแง่นี้เนี่ยเท่าที่ใช้มาแล้วเป็นไงบ้างครับ
อืม
ดอนเคยได้ลองได้ได้ลองใช้พวกสถาปัตยกรรม ARM ไหม
ผมยังไม่เคยใช้กับตัวไอตัวโน้ตบุ๊กสักเท่าไหร่อือฮึอาจจะยังเคยพยายามลองลง
อืม
Docker บนมือถือตัวเองอะไรอย่างนี้มากกว่า
อ่ะ
อ๋อลง Docker บนมือถือ
สำเร็จปะ
ตอนนั้นยังไม่สำเร็จเพราะว่าเหมือน Docker มันยัง
ได้ไหม
port เข้า ARM ไม่หมดก็ก็ลงแล้วพังเหมือนกันอาจจะไปลองเพิ่มอาจจะ
อืม โอเคตั้งตั้ง
ผมผมก็
เพิ่มไปบ้าง
ตอนนี้ใช้ Mac แล้ว
ใช้
อืม
ใช้ เอ็ม ทู มาสักพักกันนะครับเขาก็อย่างแรกเลยจริงๆอ่ะตั้งแต่งาน Apple งานอะไรที่เป็นของ Apple อะครับอย่างสิ่งแรกคือคือภาพก็สวยภาพก็สวยคือผมมองในมุม Product อะครับว่าถ้าเกิดบางอย่างเนี่ยเรายังไม่ถึงขั้นว่า Product มีสเปคเป็น specification นะครับกับสิ่งที่เรามองเห็นว่าเราอยากได้อะไรอ่ะบางทีภาพสวยเนี่ยเราอาจจะมองข้ามว่าเขาทำอะไรได้บ้างไปเลยก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เห็นก็คือภาพที่เขาทำก็สวยครับจอสวยอะไรเงี้ยแต่ว่าตัว เอ็ม ทู จริงๆผมมองว่าประสิทธิภาพเขาก็ไม่ได้ไม่ในในเชิงการใช้งานนะครับอาจจะไม่ได้ต่างจากอาจจะตัว เอ็กซ์ แปดสิบหก มากเท่าไหร่นะครับมีอีกตัวหนึ่งที่ที่ใช้ก็คือบนคลาวด์นะครับซึ่งตอนนี้ก็ค่อนข้างมีหลายๆเจ้านะครับที่ที่ provide เป็นเป็น ARM ซี พี ยู ให้นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ใช้งานก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับทั้งตัว โอ เอส แล้วก็ที่เป็น Docker Docker เนี่ยตัวตัว image นะครับที่เป็นคอนเทนเนอร์ให้นะครับก็ตอนนี้ยังยังไม่ติดนะว่ามี image ไหนที่ที่ยังไม่มีให้นะครับเท่าเฉพาะเท่าที่เท่าที่ผมใช้นะอาจจะยังมีบางตัวที่ไม่มีก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ใช้อะตอนนี้ก็คือทุกตัวมีหมดเลยก็คือไม่ว่าจะรัน
อืม
โอ เอส หรือว่าจะรันตัวที่เป็นคอนเทนเนอร์ครับก็คือมีให้ใช้หมดก็คือไม่ได้ติดอะไรครับ
ถ้าถ้าราคาเทียบกับเซิร์ฟเวอร์ที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ราคานี่ผมไม่ทราบเลยนะอ๋อหมายถึงราคาที่ค่าเช่าใช่ไหม
ใช่ครับ
ปกติแล้ว ARM ราคาต่ำสุดจะต่ำกว่าค่อนพอสมควรเหมือนกัน
อืมมันถูกกว่า ใช่ใช่ใช่
อืมน่าสนใจนะครับ
อืม
ใช่ใช่ถูกกว่าแล้วก็ตัวที่เป็น
ใช่
free tier ก็จะได้เยอะกว่า
แต่อย่างผมใช้มามาเนี่ยอย่างพวก Docker อะไรเงี้ย โดยเฉพาะบน Mac เนี่ย
ครับ
ต่อให้เราไม่มี Image ARM ก็ตามทีเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ก็ตามทีเนี่ยตัวด้วยมันรันได้ ก็ตอนที่ transition ตอนที่ซื้อ Mac มาใช้ครั้งแรกก็พบว่าประทับใจมาก ตอน สิบ ปีก่อนเนี่ย ตอนสมัย PowerPC มาใช้ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ย คนบ่นก็เยอะมากว่า technology ที่ Apple บอกว่าทำเพื่อรองรับ transition เนี่ย มันไม่ค่อย work
อื
อย่างพวก Rosetta อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่า
แต่รอบนี้เนี่ยดีขึ้นมาก คือรอบนี้เนี่ย Apple รวยขึ้นด้วยนะ ผมว่าผมว่าคง invest หนักมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา แต่พอมันก็ยังมีจุดเล็กๆบ้างที่ผมเจอ เช่นว่าถ้าเป็น Docker ที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ซึ่งมันจำลองได้ จำลอง ซี พี ยู ได้ มันจำลองเป็น Linux ได้เรียบร้อยเลย
อืม
ครับ
มันจะมีฟีเจอร์ฟังก์ชันบางอย่างที่มันไม่ทำงาน
ใช่
อืม
อ่า อย่างเล็กๆเล็กๆน้อยๆเช่นว่าอย่างพวก
ประมาณประมาณไหนล่ะ
iNotify อย่างพวกพวกว่า Docker ที่มันต้อง
อืม
watch file
อ่า
ครับ
อ่าอยู่ครับ มันจะมีจังหวะที่เออมันเกือบ work แล้วมัน work เก้าสิบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
อืม
แล้วแบบพอเราใช้งานจริงแล้ว มันมีสะดุด
อันนี้อันนี้คือ วัดใน Docker หรือว่าแบบจังหวะเราเมาส์ไฟล์เข้าไป
what what ใน Docker ก็คือตัวข้างในน่ะใช้ system call iNotify ไม่ได้
อ๋ออ่า
อ่าว่ามันจำลองไม่ได้ ไม่รู้เพราะอะไรนะ
อ่า
ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วพวกแอปบางอย่างที่มันต้อง watch file ตลอดเวลาอ่ามันก็จะร่วงไป
ของพี่ริวมีใช้พวก
อืม
Virtual Machine อะไรเงี้ยไหมครับบน เอ็ม ทู
บน เอ็ม ทู ยังเลยครับ จะใช้ Docker อย่างเดียวเลย
ใช้ Docker เลย
ใช้ Docker เนี่ย ตอนช่วงหนึ่งผมก็ใช้ Docker Desktop ผมใช้ Rancher Desktop
อ่า
อ่าซึ่ง work มาก แต่ว่าก็จะมี crash บ้างในบางจังหวะนะครับลองก็ลอง Colima ก็ซึ่งก็เป็น command line อย่างเดียว ก็มี crash อยู่นิดนึงเหมือนกัน
ครับ
ยังหาไม่เจอครับว่าเพราะอะไรผมผมไม่รู้ว่ามันตีอะไรกับแอปผมหรือเปล่า แต่ว่า
ครับ
ก็พบว่าใช้บน Linux จริงๆเลยกับ เอ็กซ์ แปดสิบหก เนี่ยค่อนข้างนิ่งกว่า
อืม
ถ้าจะใช้จริงอะผมถ้าถ้ามุมผมนะผมยังยังกังวลอยู่อะไรเงี้ยเพราะเนื่องจากมีปัญหาอย่างที่บอกเลยครับว่าอาจจะไปเจออะไรที่ที่เรายังยังไม่ชัวร์เขาเพราะฉะนั้นถ้าอันบางอันที่ต้องใช้งานที่แบบจริงจังอะไรเงี้ยถ้าเป็นผมผมก็ยังเลือกที่เป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก อยู่
อ่าอย่างผมเนี่ยไปแกล้งอะนะคือตัว ซี พี ยู เป็น ARM แน่ๆใช่ป่ะเพราะมันเครื่องผมใช่ป่ะแต่ว่าตอนพอพอใช้ก็พยายามไปดื้อใช้ binary เอ็กซ์ แปดสิบหกแต่ถ้าพวก
อ่า
compile มาแล้วอย่าง Mac ของเราเงี้ยมันไม่ได้ใช้มันไม่ใช่ Linux ด้วยซ้ำไป
อืม
ครับ
มันเป็น บี เอส ดี มันเป็น Darwin นะครับเราพยายามไปจำลอง
อ่า
เอ พี ไอ call ของมันอีกอีกชั้นหนึ่งอันนี้ก็เป็นความพยายามของเราที่ทำหลายชั้น
อืม
แต่อย่างถ้าบอกว่าถ้าเป็น ARM เฉยๆเลยเนี่ยแล้วลง Linux ARM จริงๆเนี่ยผมว่าค่อนข้าง work มาก แต่นั้นก็คือต้อง compile from source ทุกอย่างเลยนะ
อ่า
ครับ
อืม
แต่เหมือนเดี๋ยวนี้ก็มีโบที่เป็น for arm
ใช่แล้ว
จะครบหมดนะ
ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าพวก ARM เนี่ยกลายเป็นมาตรฐานน่ะผมว่าช่วงหลังกลายเป็นว่ามีคนต้องรับ architecture อื่น
ใช่
อืม
อ่าเริ่มมี RISC-V
อืม
เซิร์ฟเวอร์สายจีนเริ่มมี RISC-V มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเราต้องต้องไปรองรับพวกนั้นไหม
ถ้าสมมติว่าทั้งทีมเนี่ยใช้ Mac หมดเลยแล้วเป็น ARM หมดเลยอย่างเงี้ยเป็น assumption ว่ามันจะ work ไหม
คือช่วงหลังเนี่ยกลายเป็น reverse มาก
อืม
ผมเล่าให้ฟังว่าผมซื้อ Mac ตัวเนี้ย
อืม
เหตุผลหนึ่งก้อนใหญ่ๆนะเพราะน้องฝึกงานจะใช้แอปใช้ Mac หมดเลย
อ๋อ
อ่า
อ่าอืม
คือแบบว่าผมแบบผมจะเอ็กซ์แปดหกอยู่นานแล้วแบบว่าทำไมน้องทำไมน้องมีตังค์เยอะจัง
อืมอืม
ครับ
<laughs> แล้วปรากฏว่าอ่าในนี่คือตอนทำงานด้วยกันเนี่ยครับ แล้วเวลาที่แบบน้องเอาคอนเทนเนอร์ไป run
อืม
น้องเจอปัญหาที่ผมหาไม่เจอ
ครับ
อ๋อ
อืมครับ
จริง ARM นี่คือเริ่มจากมือถือเลยไหมครับ
อ่าเนื่องจากจริงๆเริ่มจากพวก embed
อ่
อ่าคือซึ่งมันคล้ายๆมือถือครับก็คือผมว่าจุดหนึ่งที่เขาเก่งมากก็คือจุดพวก การไม่ใช้พลังงานในจังหวะที่ไม่ทำงาน
อ่าครับ
อืม
อืม
เรื่องการ manage พวกนั้น
อ่าซึ่งอย่างพวก embed เนี่ยครับบางทีอย่างพวกหลอดไฟเซนเซอร์สมมติว่าเรามีเซนเซอร์อยู่แล้วคนเดินถ้าคนยังขยับอยู่ในห้องให้ไฟเปิดทิ้งไว้อ่าเมื่อก่อนก็เป็นงานประมาณนี้ใช่ไหมพวกนี้เดี๋ยวนี้หลังๆมันมีชิปเฉพาะแล้วนะ
ครับ ครับ
อืม
ครับ
แต่ว่าพองานแค่นี้เนี่ยแล้วจังหวะที่ไม่มีเซนเซอร์ไม่มีอะไรเข้ามาเลยเนี่ยมันต้องหลับลึกอ่ะ
อืม
มันมัน
ใช้พลังงานน้อยที่สุด
เออมันแทบไม่กินไฟเลยมันกินไฟเมื่อมี trigger บางอย่างเท่านั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเวลาจังหวะพอ trigger ขึ้นมาปุ๊บมีคนเข้ามาปุ๊บเปิดกล้องเปิดกล้องนั่งประมวลผลต้องการพลังประมวลผลสูงแต่พอจังหวะหลับก็แบบเออ
ไม่กินไม่กินไฟจริงๆ
เนี่ยอ่ะ
จริงๆอีกเทรนด์หนึ่งมันคือเทรนด์เรื่องการทำ
อืม
carbon footprint นะครับ
อืม
ผมเพิ่งจะลิงก์ว่าเอออาร์อาจจะสอดคล้องกับเรื่องนี้ด้วยก็ได้นะ
แต่หลังๆจริงแล้วพวกเอฟปฐมอย่างพวกอะตอมอะไรพวกนี้มันก็เก่งมากเลยนะ
อ๋อตัวอะตอมนะครับอ่า
อืม
ใช่ใช่ไหมครับแต่ก็ยังผมไม่แน่ใจยังไม่เคย benchmark เหมือนกันแต่ Final Result เนี่ยผมว่า Final Result สุดท้ายเนี่ยคนใช้
ครับ
Mac กับคนใช้ พี ซี เนี่ยหลังๆยังยังรู้สึกกันอยู่ว่าคนใช้ Mac เนี่ยกล้ากล้าออกจากบ้านโดยที่ไม่มี charger
อ่า
อ่าครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ก็ออกจากบ้านโดยไม่มี charger แต่ถ้าให้ผมเลือก
อ่าคือคือบางทีแบบว่าผมขับรถปากซอยแล้วเงี้ยถ้าเป็นผมเป็นโอ้ผมใช้
อ่า ครับ
พี ซี เงี้ย
ครับ
ขับรถหยุดบ้านปากซอยนะแล้วแบบเฮ้ยลืม charger อยู่ลืม charger วางไว้ที่โต๊ะ
อืม
ครับ
ถ้าเป็น Mac เนี่ยหลายครั้งผมก็แบบว่าเอออย่าเปิดอะไรแรงแล้วแล้วกันวันนี้อยากประมวลผลแรงใช้เบราว์เซอร์ใช้บทใช้ PowerPoint เนี่ยไปทั้งวันพอได้
ครับ แต่ถ้าให้เลือกเครื่องเดียวเนี่ยถ้ามี Mac เครื่องเดียวพี่ริวพอไหม
ไม่น่าพอ
อาจจะมีบางอย่างที่เราต้องใช้ถูกปะ
ใช่ คือในแง่ dev จริงๆเนี่ยครับผมว่า Windows ทำดีมากในช่วงหลัง
อืม
เอ่อ ดับเบิลยู เอส แอล นี่แบบ
เนียนเนียนมาก
เนียนเนียนแบบเนียนเนียนโคตรโดยเฉพาะในเวอร์ชันหลังๆนะที่แบบว่า Docker เนี่ยจริง Docker Docker Desktop เนี่ยตอนหลังไม่ต้องไม่ต้องใช้ด้วยซ้ำไป
อ๋อครับ
อืมครับเขาก็ทำได้ดีมากแต่ว่ายังไม่ได้ลอง Windows on ARM อันนี้
อ๋อ
ว่าจะซื้อมาลองเหมือนกันครับ
เราใช้ตัวตัว วี เอ็ม ก็ได้ครับ Visual on ARM ผมก็ลงลงอยู่
อ่าเขายังไม่เท่าไงยังไม่
ใช่ใช่แล้วก็ติดก็ติดว่าลงแอปโน่นนี่นั่นที่ที่เป็นแอป
อืม
เอ็กซ์ แปดหก เนี่ยได้ได้แค่บางตัว นะครับบางตัวก็รันไม่ได้ไม่ได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืมผมเห็นแล้วว่า Windows on ARM เขาก็เริ่มบอกว่าเริ่มรองรับแอปมากขึ้นเรื่อยๆครับก็เป็นสองประเด็นใหญ่นะครับของงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ปีนี้นะครับที่เราเห็นว่ามีความสำคัญต่อโลก ไอ ที นะครับในยุคต่อไปนะครับจะถึงเวลาหรือยังที่ technology นะครับที่ Apple ทำเสนอในสองตัวนี้นะครับ เอ อาร์ วี อาร์ นะครับกับการเปลี่ยนสถาปัตยกรรม ซี พี ยู นะครับโลก ไอ ที เนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสถาปัตยกรรม ซี พี ยู ไปได้ interface คอมพิวเตอร์ในยุคต่อไปจะเป็น เอ อาร์ วี อาร์ หรือยังนะครับก็เป็นจุดเปลี่ยนจุดหนึ่งที่เราอาจจะต้องมานั่งคุยกันอีกในปีหน้าว่ามีการใช้งานเยอะขึ้นจริงไหมนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ TechForward นะครับและพบกันใหม่อีกครั้งนะครับในช่องทาง YouTube และช่องทางอื่นๆที่เรานำเสนอนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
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 ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ